ค์ เห็นห้าไลค์จ้ะ ชอบกินมากพี่อันนี้ นี่เหรอ นี่ใช่ไหม อืม ให้ดูผักไปก่อนนะคะ อันนี้ไม่เป็นเลย ไม่เป็นหัวเลย พริกเผา พี่พีเอาไปกินกับน้ำพริกเผากินสดๆ อ๋อ แม่น้องอาเซไม่ค่อยพี่ชอบกินผัก ไม่เป็นเลย แม่น้องอันนี้ผัดอร่อย เห็นไหม ดู เนี่ย อันนี้ชอบไหม สิบเก้าแล้วแม่น้องภูมิ สิบเก้านาทีแล้วยังไม่มีใครเข้ามาเลย เราไลฟ์เยอะเกินไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไปเชิญ ไปเชิญตาวิทูลหน่อย มาแล้วตาวิทูล ใครอยากมาเร็วๆ เดี๋ยวจะพาบอกวิธี ไลฟ์สด เอาวิดีโอหมุนเวียน ขากล้อง เอาขากล้องก่อน ตาลายไหม ตาลายไหม เคยแต่ถ่ายรูป เราต้องไลฟ์เป็นเวลา ใช่ นี่เราไลฟ์มั่วซั่ว นึกอยากจะไลฟ์ตอนไหนก็ไลฟ์ เราไลฟ์ไม่เป็นเวลาเนาะ เวลาไหนก็ต้องเวลานั้น มันหาเวลาไลฟ์ไม่ได้หรอกแม่น้องภูมิว่าเราจะไลฟ์แบบไหนยังไง เวลาเรามันไม่ได้เป็นของเราเนาะ บางทีเราไลฟ์ไลฟ์อยู่เจ้านายมาทำไงอ่ะ ต้องรีบวางเหรอ โอ้โห มันก็ง่ายเกินไป ตอนที่เราไม่ทำงานก็ว่าอย่าง อยากไลฟ์เราก็ เออ สามโมงนะ ห้าโมงนะ อย่างเงี้ย ต่อไปต้องไปไลฟ์เอาทุ่มหนึ่ง กว่าจะจบ ก็สองทุ่ม สามทุ่ม จะนอนอีกล่ะ โอ้ บ่าวแหลมตื่นตีสอง ถ้าสมมุติว่าเราไลฟ์อยู่ เราก็เกรงใจเขา ต้องพาลูกนอน เพราะเราตื่นตีห้า ตีสี่ทำกับข้าว อาเซมไปโรงเรียนหกโมงครึ่ง เวลาเรามัน มันไม่ได้เนาะ อันนี้กินบ่เป็น กินบ่เป็นบ่ อร่อย ข้างบ้านเยอะ ผักปลูกไว้เฉยๆแหละ แม่น้องอาเซมก็ไม่ชอบกินหรอก power bank เห็นไหมล่ะ หาแต่ตัวป่วน ขนาดตัวป่วนยังไม่เข้ามาเลย แม่น้องภูมิ <coughs> ไม่ใครเข้ามาหรอก เขาไม่เห็นเรา พี่ลองกดเมจิเป็นสีส้ม มันจะทำให้หน้าสวย เมจิเป็นสีส้มแบบไหน เมจิเป็นสีส้มแบบไหนแม่น้องภูมิ กดอยู่ตรงไหน เม